แต่การปฏิบัติธรรมของพวกเราเนี่ย ยังไม่ก้าวไม่เกินไม่ขึ้นไม่ดีเท่าที่ควร จึงอยากให้พวกเรามีเวลา บำเพ็ญกัน อยากให้จับกลุ่มกันอยู่ที่นี้ ก็จับกลุ่มเดินจงกรมบ้างนั่งบ้างอยู่ที่นี้ ส่วนคณะที่จะเข้าไปบ้านพักหญิง ก็พยายาม หาทางบำเพ็ญให้เห็นกันบ้าง ทางคณะแม่ชีก็จับกลุ่มเป็นคณะคณะ บำเพ็ญกันเข้า เร่งรัดกันเข้า อยากให้พวกเราได้พิสูจน์ คุณของสมาธิ อันเป็นไปเพื่อโลกุตระ แต่ไม่ใช่โลกิยะแบบหลอกๆลวงๆเห็นนู่นเห็นนี้ หรือบางลัทธิที่สอนกัน เป็นกันที่เป็นการสืบต่อภพของจิตนั้นอันไม่เกี่ยว เกี่ยวเฉพาะทางโลกุตระจริงๆเป็นอุบายวิธีที่จะทำให้เราเนี่ย รู้เห็นความเป็นจริงของโลก รู้ให้จิตยอมรับสภาพความเป็นจริงของโลก สภาพความเป็นจริงเป็นยังไง คือเราไม่มองตรงข้ามกับความเป็นจริงเขา สุขก็คือสุขทุกข์ก็คือทุกข์เอาให้แน่ๆจนกว่าจะจิตจะยอมรับสภาพความเป็นจริง ในเมื่อรับแล้วจะรู้สึกยังไงบ้าง อันนี้อยากให้พวกเราได้รู้ได้เห็น สมาธินี่ เป็นของประเสริฐเหลือที่จะคารนา จึงอยากให้พวกเราทดลองดู อาจารย์เองได้ไม่สู้จะมากนัก แต่อาจารย์ซาบซึ้ง ในสมาธิจิตหรือผลของสมาธิเนี่ยอย่างที่สุด แม้ว่าผลของสมาธิที่ได้อยู่เป็นอยู่ ซึ่งเราได้รับอยู่ทุกวันนี้ หากในเมื่อจะเป็นการฝ่าฝืน ทำลายเสียซึ่งผลของสมาธินั้น ให้ตายดีกว่า เพราะนั้นขออุทิศชีวิต เพื่อต่อสู้เพื่อจะรักษาไว้ ซึ่งคุณของสมาธิที่มีอยู่ และสมาธิอันที่เรายังไม่เป็นก็จะพยายามดิ้นรน ให้มันเป็นมาดีขึ้น และผลของสมาธินั้นเป็นของประเสริฐ ถ้าพวกเราบำเพ็ญเข้าไปถึงไปเห็นแล้วเนี่ยรับรองได้ ทุกท่านทุกคน จะดื่มด่ำอยู่ในผลของสมาธินี้ตลอด และจะ หวง และจะรักษาไว้ซึ่งผลสมาธินั้นยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง อันนี้กล้า กล้าสามารถพยากรณ์ได้อย่างนี้ เพราะนั้นจึงอยากให้พวกเราเนี่ยดำเนินกัน ให้เป็นไปกันถ้าสมาธิหลอกๆลวงๆไม่เอา เป็นสมาธิแบบโลกุตระ เป็นสมาธิเป็นการทำลายภพของจิต เป็นสมาธิที่จิต ของเรายอมรับสภาพความเป็นจริง การภาวนาของเราเพื่อเอาชนะจิต เพื่อสร้างอำนาจขึ้นมาคุ้มครองจิตดูจิต แล้วจะบังคับให้จิตของเรายอมรับสภาพความเป็นจริงจนกว่าจิตของเราจะยอมรับ ในเมื่อจิตยอมรับแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเข้าสู่สมาธินั้น พวกเราผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองประจักษ์ขึ้นมาเองเป็นของอัศจรรย์จริงๆตลอดผลของสมาธิเหล่านั้นมีอะไรบ้างยังไงนั้นเหลือที่จะครรณา จะนั่งครรณาเท่าไหร่ก็ไม่มีที่สิ้นสุด จึงอยากให้พวกเรานี่ ได้มีโอกาสบำเพ็ญกัน เพื่อเข้าไปเสวยผลแห่งสมาธิ เป็นความสุขแบบ ไม่อิงอมิตรและกาม เป็นความสุขที่เรียกว่าบรมสุข มาจากความสงบจากบาป มาจากความไม่ฟุ้งซ่าน หลงไหลความเป็นอยู่ในโลก อยากให้พวกเราท่านทั้งหลายได้เข้าไปถึง แล้วจะได้เสวยผล และจะรักพระศาสนายิ่งกว่าชีวิต และจะพยายามประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นการเทิดทูนพระพุทธศาสนาอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นจึงอยากให้พวกเรานี่ มีโอกาสจะบำเพ็ญกันเต็มที่ ตั้งใจให้ดีที่สุดกันแล้วกันเอาต่อจากนี้ไปพวกเราก็จะได้เลิกกันไปบำเพ็ญกันมัวแต่คุยกันก็ไม่ได้ผลหรอกเพราะพวกเราก็ฟังมาพอแล้วนี่เอาขอให้พวกเราเลิกกันไปบำเพ็ญนะ เอาหาที่หาทางลุยกันวันนี้บุกกันเต็มที่